สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกันเช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเพิ่มบุญ การเพิ่มบุญหรือการสร้างบุญให้กับตนเองนั่นเอง การเพิ่มบุญหรือกับสร้างบุญให้กับตนเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ จะเพิ่มบุญตัวเองได้อย่างไร จะสร้างบุญตัวเองได้อย่างไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนาะ ทุกวันนี้ก็ได้แต่ใส่บาตร เข้าวัด แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะมันการรับรู้ของคนมันแตกต่างกัน คนไม่เคยบวชเรียนเขียนอ่าน คนไม่เคยฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมา บางครั้งการที่จะรู้หลัก รู้วัตรปฏิบัติจริงๆ นะ มันก็เข้าใจได้ยากนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาพูดนะครับว่าอันที่หนึ่งนะครับ หมั่นให้ทานนะ ถูกต้องแล้วครับ หมั่นให้ทาน ทำบุญใส่บาตร ตอนเช้าๆ ที่เรามาใส่บาตร เป็นการบำรุงพระสงฆ์ เป็นการบำรุงภิกษุสามเณร เป็นการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ หรือก็เป็นการต่อยอดพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ อันนี้คือการให้ทานนะ อันที่สองคือการรักษาศีลนะ การรักษาศีล ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ประพฤติผิดนอกร่องนอกรอย อยู่ในกรอบ อยู่ในพระธรรมวินัย อยู่ในโอวาท อยู่ในคำสอน เนี่ยครับ คืออยู่ในศีลในธรรม คนไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ธรรมก็รักษา คนไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ธรรมก็รักษานะครับ อันที่สามคือว่าหมั่นสวดมนต์ ทำสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สวดมนต์ภาวนา มีเวลาว่างก็สวดมนต์ มีเวลาว่างก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็แผ่บุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่บุญกุศลไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เราเคยล่วงเกิน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับ อันที่สี่คือทำจิตใจให้สงบ การทำจิตใจให้สงบ จิตใจให้เยือกเย็น จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน <laughs> ทำจิตใจไม่ฟุ้งซ่านนะ และอันที่ห้าก็คือว่าให้อภัยนะ ให้อภัยครับ แล้วก็ข้อนี้ก็สำคัญมากก็คือ การได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างพระเจดีย์ พระอุโบสถ หรือสร้างพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลให้กับเรา เพิ่มพูน คุณงามความดีให้กับเรา เทพเทวดาทั้งหลายก็อำนวยพรอวยชัย ให้เรามีแต่ความสุข ความเจริญ อะไรที่ติดติดขัดๆ อะไรที่มันทำไม่ได้ อะไรที่ไม่บรรลุเป้าหมาย มันก็จะง่ายต่อการทำให้เรานั้นนะง่ายขึ้นครับ สวัสดีครับ